สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เล่นน้ำกันอยู่นะคะตอนนี้เวลา
เราอยู่ที่กิ่งแก้ว
สิบโมงห้าสิบหกนาที ทุกคนคิดดูว่ามันร้อนขนาดไหนค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ได้อยากลงเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าดูสิ
น้องพามา
คนบางคนอยากลงมากร่างขึ้นแต่ที่นอนกินข้าวก็แทบจะให้วิ่งกินเลยค่ะ ทุกคนดูสิ โอ้ยมันร้อนมากเลย เป็นมนุษย์แม่ต้องทำยังไงคะ เป็นมนุษย์แม่
ก็ต้องตามใจลูก
ตามใจลูก ตามใจลูกแต่แม่ดำเมี่ยงแน่เลยพรุ่งนี้โห หน้าต้องเป็นเอ่อตอตะโกแน่เลยทุกคนดูสิ
ตอนตะโกนอะไรอ่ะ
ดำเลยดูสิ ต้องเอาตูดสู้แดดอะร้อนมาก ร้อนมากดูบรรยากาศร้อนจริงๆ เราไม่ได้ร้อนเล่นนะมันร้อนมากมันสิบเอ็ดโมงทุกคน มันสิบเอ็ดโมงแล้วมันก็แบบว่า อือหือดูสิ
อ้าวหนูลงได้เฉยเลย เอ้าหนูลงได้
ลงได้ก็เธอใส่ชูชีพไง ว้าย มันเป็นบันไดอ่ะ โทรศัพท์เกือบหล่น ลงได้เพราะเธอใส่ชูชีพเนี่ย ไอ้ลูกหมาเนี่ย ฉันต้องทำใช่ไหมเพราะลูกฉันอยากมา
เยอะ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 
เธอทำใช่ไหมเพราะลูกฉันอยากมาหนึ่ง มันเขี้ยวอ่ะ
กระโดดตุ๊บ เยอะเยอะเยอะให้หนูไปเกาะนั้นดูเออ เออจะได้อยู่ได้
เธอ ดูสิ แดดร้อนขนาดนี้ ฉันทำเพื่อลูกขนาดไหนเดี๋ยวดูสิ ลูกรักฉันไหมเนี่ยฮะบอกพูดลูกรักฉันไหมพูด
รัก รัก